สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ ผมนำเพื่อนๆมารีวิวห้องพักที่ชื่อว่าชาญสุดา เลควิวนะครับ ชาญสุดาเลควิวนั้นอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับณวันที่เข้าพักนั้น ราคาห้องนี้ ห้าร้อย บาทนะครับชาญสุดาเลควิว อยู่หลังบขส.อุบลราชธานีครับผมจะรีวิวที่พักแห่งนี้ไว้ เผื่อเพื่อนๆนะครับ ตกรถนะครับ ก็มาเปิดห้องนอนได้นะฮะ อยู่ใกล้ๆบขส.อุบลราชธานีนะครับห้องพักราคาห้าร้อยบาท ในสภาพที่ดีเลยนะครับในเมืองใหญ่ แล้วก็ใกล้บขส.สถานที่สำคัญราคา ขณะนี้ก็ถือว่าไม่แพงครับ ตรงนี้คือมุมเคาน์เตอร์นะครับ มีชั้นสำหรับใส่ของอยู่สามชั้นด้วยกัน ตรงนี้ มีที่นั่งนะครับแล้วก็ด้านบนเป็นเก้าอี้ ข้างๆนั้นเป็นกระจกเครื่องแป้งนะครับตู้เย็นขนาดมาตรฐานในตู้เย็นนั้นก็มีแค่น้ำเปล่าสองขวดนะครับบริการไม่มีมินิบาร์ใดๆทั้งสิ้น เป็นแอร์แขวนครับ มี สวิตช์ไฟหัวเตียงแล้วก็มี ปลั๊กไฟนะครับหัวเตียง ตู้เสื้อผ้าครับ แล้วก็มาที่มุมห้องน้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะน้ำนั้นไหลแรงใช้ได้เลยผมเปิดน้ำให้ได้รับชมกัน ประมาณนี้ครับ เมื่อก่อนน่าจะมีม่านนะครับดูจากห่วงแล้ว แต่ตอนนี้ม่านน่าจะพังลงมาแล้วนะฮะ เป็นห้องพักที่มีระเบียงด้วยนี่ครับระเบียงแล้วก็ด้านหลังก็เป็นอีกรีสอร์ทนะครับซอยนี้นั้น ที่พักรีสอร์ทค่อนข้างเยอะ พอสมควรนะครับ เมื่อกี้เข้ามาก็เห็นหลายที่เลยนะครับ นี่ครับกระจกหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ประมาณนี้นะครับเขามีเพจ Facebook ด้วยนะครับชื่อชาญสุดาเลควิว ราคาย้ำอีกครั้งว่าห้าร้อยบาทไม่มีอาหารเช้าครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คลิกเข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ